คลิปนี้อ้อมมี่จะสวมบทเป็นครูอ้อมมาสอนพิเศษให้กับเด็กๆในวันสุดท้ายของเทอม และที่สำคัญครูอ้อมมีของรางวัลมาแจกเด็กๆด้วย พวกเด็กๆจะดีใจสักแค่ไหนนะ ไปติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับช่องอ้อมี่อาริกาปู วันนี้ก็เป็นวันชิวๆของผมนะครับ ก็จะพาไปดูการใช้ชีวิตในวันพักผ่อนของผม เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศการสอนของผมนะครับ วิชาวิทยาศาสตร์อ๋อและวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายของการสอนด้วย เพราะว่าอ่าที่จริงสอนมาตั้งแต่เดือนพฤษภาละเนาะสอนทุกเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงสอบ Final นะครับ ก็เลยปิดคอร์สในอาทิตย์นี้ครับ ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ แอบเหงาแอบเศร้าอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเด็กจะคิดถึงเราหรือเปล่า หรือว่าเราคิดถึงเด็กกันนะ <laughs> แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปสอนนะครับ ดูทรงผมผมนะครับแบบไม่เรียบร้อยเลยนะครับ ดูแบบหนวดนะครับ โอ้โห หนวดเขาเราจะไปเปลี่ยนโฉมก่อนนะครับ ทุกวันนี้นี่เด็กมองเราเป็นโจรเป็นอะไรไปก็ไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปตัดผมก่อนเปลี่ยนแปลงโฉมอาบน้ำให้สะอาดก่อนนะครับไป
แชร์ตัดผมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็โกนหนวดโกนเคราเรียบร้อยนะครับ ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมานิดนึงนะครับ <laughs> โอเค ก็เด็กๆก็จะไม่ว่าละเนาะว่าเราเป็นโจร <laughs> เดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปสอนเด็กๆก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีของรางวัลให้เด็กๆด้วย เย้ ซึ่งของรางวัลเนี่ยครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า อย่าง แต่จะให้แบบง่ายๆก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ มันต้องมีเกมมาให้เล่นก่อน เออ ไอ้ห้าเกมเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าแต่ละเกมเนี่ยมีเกมอะไรบ้างครับโอเคครับ เราก็ทราบกันแล้วนะครับว่าทั้ง ห้า เกมเนี่ยมีเกมอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปสอนเด็กๆเลยเนาะ โอเค ป้าย
อยากไปโรงพยาบาลน่ะ
ทำไมอ่ะ
มึงกลับบ้านกับกูไม่ใช่เหรอ ไปหายา
มึงไม่กลับบ้านกับกูเหรอ
ไม่อยากกลับ
แนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไร
สวัสดีเราชื่อเวสป้านะมาเรียนด้วยกันได้ เราเป็นคนพูดมากนะ
โปรโมทให้ครูอ้อมหน่อยดิ
ครูอ้อมเป็นคนที่เป็นครูที่สอนเข้าใจมากมากแต่ว่าออกห้องไปแล้วก็ลืมหมดแล้ว
มีอีกไหม
เหมือนฟิสิกส์มันเลือกคนสอบผ่านอ่ะ เอจุดแข็งจุดแข็งสอบได้ที่หนึ่งเพชรยอดมงกุฎจุดอ่อนสอบตกท้ายบท
ครูอ้อมภูมิใจตัวเธอมากเลยเออโอเคเมื่อกี้ได้คำตอบตรงตรงไหม
ตรงแล้ว
ไอ้คนแรก
จริงป่ะขอลองหน่อย
เฮ้ยเวสป้า
สวัสดีครับชื่อปาล์มครับ
ครับครูอ้อมสอนเป็นไงบ้างครับ เฮ้ย
สวัสดีครับแค่ บางครั้งใช้คำแปลก
นี่มัน มันดีเปล่าวะ
ดีครับดี
เออสุดยอด โอเคแนะแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อทีมครับ
โอเคเรียนเป็นไงบ้างกับครูอ้อม
ดีครับครูสอนเข้าใจ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อฟ้าใสค่ะ
ชื่อฟ้าใส ครูอ้อมสอนเป็นไงบ้างเออ
ส่วนตัวครูอ้อมหรือว่าสอนดีสอนเข้าใจค่ะ
อืมเมื่อกี้งอนเมื่อกี้งอนครูอ้อมใช่ไหม
ไม่ใช่งอนครูหนูแต่หนูตกใจมากกว่าทำไมอยู่ครูถึงมาเบี่ยงนึกว่าครูเป็นอะไร
อ๋อ
ครูโมโหหิว
ตอนนี้หายงอนครูยังฟ้า หายแล้วขอโทษนะขอโทษ นี่ล่ะ
แปลกอ่ะ
รู้เหรอหนูเรียนกับครูอ้อมสบายมากเลย
เออ
เรียนเข้าใจนะ
อ่า
เหมือนขนมอะไรสักอย่าง
ครูอ้อมใจดีมาก
ครับ
ชาเขียวปั่น
นี่
กินได้ทุกอย่างในห้องทำได้ทุกอย่าง
ปากหลอดอีกอ่ะ
นะอะไร อันนี้คือตั้งอันนี้คือตั้งใจใช่ไหม
ทำได้ทุกอย่าง
มันเป็นมุกมันเป็นมุกมันเป็นมุก มาคนนี้เดี๋ยว
ก็ชิวเชียว
ดูคนสุดท้ายเลยว่าไงครับอันนี้ ครูรักของของครูอ้อมเลยใช่ไหม <laughs> แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรมาจากไหน
ชื่อโซดาค่ะ มาจากบ้านมาจากบ้าน
อะไรคือ
มาจากโรงเรียนนารี
มาจากโรงเรียน นารีรัตน์ก็มาจากนารีได้ทั้งหมดเลยป่ะยกเว้นสองคนนี้อยู่ห้องหมู่
โอเคแล้วเรียนกับครูอ้อมเป็นไงบ้าง
ก็อะไร
อ๋อสั่งสั่งเลย
ก็ดี
อืมแค่ดีเนี่ยนะ
ก็ได้
ใช่สิ
ได้ก็ได้ไงไม่ต้องเลยเมื่อกี้งอน
งอนเลยละ นอกนักเรียนห้องนี้นี่มีแต่งอนครูอ้อมหนูงอนครูอ้อมไหม
หนูงอนก็ครูไม่เห็นว่าห้องน้ำสวัสดีค่ะชื่อปี้ค่ะแต่ครูอ้อมดีมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครูอ้อมยังไม่ได้แนะให้แนะนำ
รีบรีบรีบ
มาเกมนี้มีชื่อว่าเกม ยี่สิบสี่ ซึ่งเกม ยี่สิบสี่อ่ะโดยทั่วไปที่เราเล่นอ่ะก็คือเป็นเกมที่เอาเลขสี่ตัวมาบวกลบคูณหารทำยังไงก็ได้ให้เลขสี่ตัวเนี่ยบวกลบคูณหารให้ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ หรือใกล้เคียง ยี่สิบสี่ มากที่สุดใครใครได้คำตอบก่อนให้ยกมือให้ยกมือ <laughs> ให้ยกมือโอเคไหม ครูขอฉีกกฎนั่นก็คือปกติอ่ะตัวเลขจะให้สี่ตัวเท่านั้นจริงไหม ครูให้สิบตัว
ต้องใช้หมดไหม
ต้องใช้ให้หมดครับ
โอเคนะ
มีอยู่สิบจำนวน ปาล์มเริ่มที่เลขสี่
เลขเก้าครับ
เลขเจ็ด
เลขสองค่ะ
หก
แปด
ห้า
สี่เก้าเจ็ดสองหกแปดห้าเนี่ยยังไม่มีเลขไหนที่ซ้ำกันเพราะฉะนั้นครูจะให้สามเลขสุดท้ายนะครับพอครูอ้อมให้สามเลขสุดท้ายเรารีบคิดเลยโอเค มา สามตัวสุดท้าย
หนึ่ง
เริ่ม
ได้แล้ว
โอ้
ฮะ โอ้ยสุดยอดมาแสดงวิธีทำบนกระดานให้ครูได้ไหม
แยกเลขออกมาครับ
โอเคถูกครับโอ้โห สุดยอดสุดยอด ทีมได้ไปหนึ่งร้อยบาทเย้ โอเคเดี๋ยวจะให้ทำข้อสอบ การเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงหรือการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับก็จะเป็นโจทย์ทบทวนเราเอาไว้สอบ Final นะครับเป็นโจทย์ที่เราเคยเรียนแล้วมันจะเป็นสูตรสุวัตเออถ้าใครที่จำได้ก็สามารถทำได้เลยลองดูเร็วเริ่ม อ่ะแล้วจะบอกอะไรให้นะครับเกมที่สองเริ่มแล้วครับ เป็นเกมที่ครูคิดไว้ก่อนแล้วครูจะไม่บอก
มือหนูไม่หายสั่นเลยอ่ะ
ครูไม่บอกพวกเราหรอกถ้าครูบอกพวกเราพวกเราก็จะรู้ เออ
ไม่มาตัว
ไม่ได้
ตัวเดียวเอง
ไม่ได้ครับ
คณิตเหรอ
ไม่ใช่
ไทย
ไม่ใช่
วิทย์
ไม่ใช่
อังกฤษ
ไม่ใช่
พอเถอะ
ไม่ใช่
พอเถอะ
เคมี
ไม่ใช่ครับ
ชีวะ
ไม่ใช่ครับ
ตอบก็ไก่สามร้อย
บาลี
ตอบกอไก่
ตอบอะไร
กอไก่
อะไรครับ
มีวิธีทำให้ดูด้วย
A few moments later.
ก่อนชนะ
เอางี้ดีกว่า
รักครูอ้อมนะรักครูอ้อมนะ
君の虜になってしまえばきっと
ชื่อครูอ้อมหรือเปล่า
นี้ชนะครับ เฮ้ยนี่ครูตั้งเกมที่สองว่าใครพูดครูอ้อม ก่อนชนะ นี่มีคนพูดคำว่าครูอ้อมก่อนนี้ได้รางวัลหนึ่งร้อยบาทนะครับผม สังเกตไหมครูครูจะพูดว่าครูบ่อยมาก
เกมที่สามคือเกมแก้โจทย์ปัญหาฟิสิกส์นะครับเดี๋ยวครูจะให้โจทย์ฟิสิกส์หนึ่งข้อและให้เรารีบทำกันครับใครทำก่อนและถูกต้องก่อนนะครับก็จะเป็นผู้ชนะได้รับเงินรางวัลไปหนึ่งร้อยบาทนะครับสาม สอง หนึ่งเริ่มครับ
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนสิ
A few moments later.
คอควายร้อยแปดสิบ สูตร S เท่ากับ ยู ที บวกหนึ่งส่วนสอง เอ ที กำลังสองถามหาความสูงของระยะ S
เอ้ยถูกต้องตัวไหนเป็นตัว U
ตัว U คือปล่อยวัตถุ
คำว่าปล่อยคืออะไร
ศูนย์
ถูกต้องครับตัวไหนคือ T
T คือเวลาหกวินาที
โอเค A ล่ะ
A A คือสิบ
ทำไม A ถึงเป็นสิบ
เป็นแรงโน้มถ่วงโลก
โอ้โหอันนี้อันนี้หุ้นส่วนปะเนี่ยอันนี้หุ้นส่วนปะ
กันเลยคนเกิด
เอ้ยคิดคำนวณไปคำนวณมาได้
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบปรบมือให้แฮปปี้หน่อยครับผมโอ้โหอ่ะเกมที่สี่คือเกมทายเลขในใจของครูอ้อมเดี๋ยวครูอ้อมเนี่ยจะเขียนเลขไว้ในนี้อ่ะใบให้เป็นเลขสองหลักคือเริ่มตั้งแต่เลขหนึ่งศูนย์เลขสิบอะถึงเลขเก้าเก้าเออใครทายเลขที่ใกล้เคียงกับครูมากที่สุดก็ถือว่าเป็นผู้ชนะหรือใครที่ทายตรงเป๊ะเลขที่ครูคิดในใจอ่ะก็เป็นผู้ชนะไปเลยครูเขียนก่อนนะ
อยากกินข้าวไข่เจียว
ครูครูครูพูดว่ารู้จะเห็น
อ่านี่ก่อนนะ
หกสิบแปด
ยี่สิบเจ็ด ห้าสิบหก
ยี่สิบสี่เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบหก
สี่สิบ
โซดาให้เวลาเปลี่ยนใจ เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ครูจะใบ้ให้อย่างหนึ่ง
อ่ะ
เป็นเลขซ้ำกัน
ห้าสิบห้า
หกสิบหก
ยี่สิบสอง
เจ็ดสิบเจ็ด
เก้าสิบเก้าเฮ้ยสิบเอ็ดสิบเอ็ด
อ่ะอย่างแรก
แปดสิบแปด
คำตอบคือไม่มีใครถูกสักคน
อ๋อหกเอ้ย
เอาใกล้เคียงแล้วกันเนาะคิดเลขในใจคือเลขเก้าสิบเก้าแสดงว่าคนที่ถูกคือใครครับ
ผมแปด
ปาล์มครับแปดสิบแปดครับโอ้สุดยอดจบมือให้เพื่อนครับเฮ้ยรอบรอบแรกอะถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนนะใครใครจะใกล้เคียงแฮปปี้พอแฮปปี้พูดเป็นเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกใช่
ใกล้เคียงกับครูแต่คนที่แบบโอ้โหตรงเป๊ะกับครูคือทีมแต่ที่แบบเอ้ยสิบเอ็ด คนที่ไม่ได้รางวัลใหญ่ก็ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไร
อะไรเอ่ย
อะไร คุณเกษดาย
ทีมมาได้
เกมที่ห้านะครับยังไม่บอกนะครับ
ไม่มีเลยสายตากูมีมากเลยอะ
แล้วครูก็ยังไม่ยอมบอกจนกว่าเราจะออกจากห้องครูถึงจะเฉลย
อาจจะเป็นคนที่แบบออกจากห้องคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามก็ได้ไหม
อ่าก็เอ้ย
ก็ครูบอกว่าครูจะเฉลยจนกว่าเราจะออกจาก
ก็เกือบก็มา
งั้นกูกลับแล้ว
ห้องไง
ใช่ก็มาในแนวนี้
เจอ
ไปคนแรก คนที่สามสอง
ไม่รู้จะกลับบ้านแล้ว
ก็ครูบอกว่า
เอาโจทย์ข้อนี้ก่อนนะครับ
อ้าวคุณก็เฉลยอ้าว
ทันเถอะไปเถอะทุกคน
ข้อที่สาม ถ้าปล่อยให้ก้อนหินตกลงจาก ตอบในช้อยข้อไหนตอบในช้อยข้อขอไข่นั่นเองความเร็วมันจะ เพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมออย่างสม่ำเสมอใช่ไหมครับด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกไม่ว่ามันจะตกไปยังไงครับมันจะมีความเร่งโน้มถ่วงนั่นก็คือมีค่าเท่าไหร่ความเร่ง
ครับแบบ
เก้าจุดแปด ใช่มันมีความเร่งความเร็วจึงทำไมครับเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอใช่ไหมครับความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าโยนล่ะ ถามว่าโยนมันก็มีความเร่งไหม มีไหมตอนโยนเนี่ยตอนเหตุการณ์โยนมีเนาะแต่ความเร่งในที่นี้เราเรียกว่าอะไรความอะไร ความหน่วง ไป
คำตอบคืออะไร
ไปกล้องหน่อย อืม
ถ้าคุณไม่บอกคำตอบจะไม่กลับบ้าน
เออไม่กลับไม่มีใครกลับละ
ก็ลงบันไดไป
ประตูข้างล่างเหรอ
ลงบันไดไปลงบันไดไปเออ นะ <laughs> เผลอๆไม่มีใครได้ผู้ชนะนะครับลงไปกันแล้วครับโอ้โหเกมที่ห้า
คืออะไรกุญแจรถอยู่ไหน
แล้วไปทำไปทำอะไร
เมื่อกี้มีใครหยิบขยะลงมาให้ครูบ้าง
ไม่มี
โน่น
ขยะนะถุงขยะ
แต่ว่าตอนที่หนูเดินลงมามันไม่มีเลยนะ
อืม ถุงขยะใครหยิบของครูมาบ้าง
ไม่ไม่มีใครหยิบเลย
อืม
ต้องเป็นคนที่หยิบมาแน่เลยอ่ะ
อืม
ไปขึ้นแล้ว
นะ
นะวิ่ง วิ่งสิเร็ว
เออเอาเลยไม่มีใครกลับสักคนเลยตอนนี้
<laughs> ไปไหนต่อเดี๋ยวเราไปไหนต่อ
ผมน่าจะไป หาของเก่าอะไรไปเดินเล่น
ไปกินเต้าหู้
จ้าเดี๋ยวก็ขี่รถกันดีๆเด้อช่วงนี้อุบัติเหตุอะไรเยอะเด้อเข้าใจ
แล้วก็ไม่ออกมา
ฮะ
สรุปเกมสุดท้ายคืออะไร
คือใครทิ้งขยะให้ครูอ้อมก็ชนะไป โอเคครับก็จบกันไปแล้วกับคลิปวันสบายๆของอ้อมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับในช่องอ้อมมี่อลิกาปู้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ